โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม เอ็กซ์ จี แปดแปด Gaming นะทุกคนก็อยู่กันใน Sweet Bonanza อีกแล้วนะวันนี้เดี๋ยวจัดกันหน่อยละกัน อันดับแรกเลย ผมขอ bet อยู่เจ็ดร้อยยี่นะฮะเน้น combo ไปก่อนถ้า combo ไม่ไหวก็คือซื้อนะฮะ สวย ขอเด็ดๆขอเด็ดๆสักทีวันนี้นะฮะช่วงรอบดึก combo ดีๆสักที รู้เรื่องเลยบอกเลยนะฮะ ขอแล้วกัน วู้ สวย โอ้ชมพูขาดสอง เราลองเสี่ยงไหม สิบห้าเค ไหมจัดไปเลยไหม มันคงจะไม่เจ๊งมากหรอกผมว่า <laughs> โอ้เปิดแรก เปิดที่สอง สามอ่ะมีคอมโบ ตัวคูณมีสิบครับผม ยังไหลอยู่สีน้ำเงินสองอัน โอ้โห คูณสิบสองแต่ว่าได้ไปแปดร้อยยี่สิบห้าเลยนะ สวย น่าจะแบบตัวคูณสักสามสิบ ไหลไหม สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ครับผม เอาหน่อยเอาหน่อย สวยช็อตนี้อุ้ยแล้วคูณห้าสิบ อุ้ย อุ้ย สุด บอกเลยว่าสุดนะฮะ พันห้าครับผมแล้วตัวคูณเป็นห้าสิบเนาะยี่สิบห้ามาสองอัน เชี่ย ผมไม่ต้องการอะไรแล้วตอนนี้นะต้องการเลิกอย่างเดียว ต้องการเลิกอย่างเดียวนะตอนนี้ เวลา เวลาเท่าไหร่วะตอนนี้ ห้าทุ่มสี่สิบสามครับผม เอาเรื่องนะฮะ ซื้อเบ็ดสี่สิบ ทีนึงไปสี่สิบห้าแล้วกัน ไป โอ้เจอช็อตนั้นเข้าไปนะเรียบร้อยเลยเป็นสีชมพูสิบอันด้วยแหละมันเลยได้พันห้าเนาะแล้วก็บวกด้วยคูณยี่สิบห้าสองอันก็เป็นคูณห้าสิบนะฮะ เออ ให้มันได้อย่างนี้ตัวคูณอยู่ไหน โอ้โหตัวคูณมาแค่สอง สีเขียวไม่ได้ อันนี้เอ้ยมีคูณเยอะอยู่แต่ว่ารายจ่ายรายจ่ายน้อยไปนะฮะ คูณไปสิบสี่เนาะ โอ้โหสีชมพูขาดอันเดียว นี่ แม่ โอ้โห จริงๆผมอยากให้มันเป็นร้อยเคนะ ผมขอเบ็ด เท่าไหร่ดีวะหกร้อยไหมถ้าเหลือ แปดสิบเค ผมหยุดนะ เอางี้ดีกว่า เบ็ดหกร้อยนะฮะ แต่ถ้าขึ้นเป็น ร้อยเค ก็ขอบพระคุณนะฮะ ถ้าไม่ขึ้นผมจะหยุดที่ แปดสิบเค นะฮะ อืมมีแววอยู่มีแววอยู่ เน้นไหลคอมโบนะไม่ได้แบบว่าจะปั่นให้มันเข้าฟรีเกมอะไรอย่างงี้นะฮะ คือเน้นได้คอมโบแต่ถ้าเกิดมันไปไม่ไหวนะฮะก็จะหยุดที่ แปดสิบเค อืม สวย ไหลไหมเออดีอีก แตงโมชัยโยโฮฮิวอ่าสีน้ำเงินอีกสองอันแอปเปิลก็ได้ แอปเปิลสีเขียวตามมาติดติดเฮ้ย combo ดีสวยกล้วยก็ต้องมาแล้วแหละช็อตนี้องุ่นด้วย ยังไงต่อเออสีน้ำเงินต่อไหมน้ำเงินต่อ นั่นแหละครับผมอีก โอ้โห combo ดีนะจริงๆ combo เนี้ย ถ้าได้แบบนี้สักสองรอบติดนี่คือจบเลยนะ มันก็มีแววจะถึงอยู่นะ สวย เดี๋ยวเราต้องเพิ่ม bet หน่อยไหม เราก็คิดว่าเราใจนี่อยู่แล้วเนาะพันห้าไปเน้น combo เด็ดๆทีเดียวจบเลย ขอทีเดียวผมขอทีเดียวเท่านั้นแหละ ขอที ขอทีเดียวนะฮะ ทีเดียวจริงๆ ทีเดียวแบบว่าไอเนี่ยเหมือนสีแดง อะไรเงี้ย เฮ้ย combo เด็ดๆทีเดียวพอ ทีเดียวพอขอทีเดียว เออไหลมาไหลมาเออสวยกล้วย แอปเปิลกล้วยอืมไม่ได้ ทำไมไม่ไหลมันแบบเด็ดๆหน่อยได้ได้แบบโดนๆหน่อยนะ โอ้โห ไปมาเข้า free game ให้นี่ฮาเลยนะโอ้โหสีชมพู ได้อยู่ไหลอยู่ กล้วยน่าจะมานะช็อตนี้สวยสีเขียวต่อไหม สีเขียวมาเออไหลไหมน้ำเงิน น้ำเงินต่อ โอ้โหเอ้ยขึ้นมาได้อยู่ได้อยู่ พอได้เสี่ยงอยู่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพอได้ลุ้นต่อหน่อยนะอ่ะสวยสี่พันมาอีกแล้ว อีก โอ้โห อีกห้าพันเท่านั้นเองขอ combo เด็ดๆสักทีหนึ่งสีแดงมา combo เดียวจบ สีแดงมา combo เดียวจบนะฮะ อ่ะลูกพิสไหลเสียเงินมาสวย ไหลอีกไหมได้อยู่กล้วย กล้วย อ้อ มีสิทธิ์ได้อยู่ผมว่ามีสิทธิ์ได้อยู่นะ น่าจะมีสิทธิ์ถึงอยู่เออยังไหลดีอยู่ไป ขาดนิดเดียวจริงนิดเดียวจริงให้เถอะ จะได้รีบไปนะรีบหนีเลย ไม่อยากอยู่นานแล้วเดี๋ยวโดนดูด เอา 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 สวย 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 องุ่นต่อเอออีกกล้วย เฮ้ย จะได้ก็ไม่ได้สักกะที รออะไรวะเนี่ย มันรออะไรอยู่วะเนี่ย ฮะ สวยชมพูต่อวะล่ะโอ้ไม่ใจเลยวะไม่กล้าให้โอ้สีแดง ลายมันจะมาดีจะมาสวยนะฮะเหมือนสีแดงจะตกมันก็ไม่ตก อ่า ดูดิ โอเคครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะอย่าลืมนะฮะ เอ็กซ์ จี แปดแปด มีเพจ Facebook ด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับอาเพจ เอ็กซ์ จี แปดแปด จะแจกทำไมวะ <laughs> อย่าลืมไปกดด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนไปแล้วครับผม